ายวันนะครับปิดทั้งหมด4วันนะครับ สำหรับ ในวาระวิถีขึ้นปีใหม่นี้นะครับขอให้นักเรียนนะครับมีแต่ความสุขความเจริญนะครับที่หวังสิ่งใดให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนานะครับแล้วก็ฝากไว้เรื่องนึงนะครับฝากไว้เรื่องเดียวนะครับตอนนี้ถ้านักเรียนติดตามข่าวก็จะรู้ว่า แถวบ้านใหม่เราก็ยังมีการติดเชื้อนะครับติดเชื้อ โคโรนาอยู่นะครับคือไวรัสโควิด -19 ยังมีนะครับแสงสว่างนะครับแสงสว่างมีเสียชีวิต1รายนะครับ แล้วก็มีการติดน่าจะประมาณ2เคสใหญ่ๆนะครับแล้วก็รวมทั้งเมืองนาตอนนี้ก็มีนะครับมีข่าวว่าติดนะครับดังนั้นนะครับนักเรียนก็ต้องเฝ้าระวังตัวเองนะครับ นะก็เหมือนที่เราที่ผ่านมาที่เราทำนั่นก็คือ เว้นระยะห่างครับเว้นระยะห่างอย่างน้อย 1-2 เมตรสวมหน้ากากครับนักเรียนจะไปที่ไหนที่มีคนเยอะๆหรือออกจากบ้านก็สวมหน้ากากนะครับรวมถึง ป้องกันอีกอย่างหนึ่งคือการนะครับการล้างมือนะครับนักเรียนเมื่อ ไปสัมผัสสิ่งต่างๆหรือไปข้างนอกนะครับนักเรียนก็มีการล้างมือบ่อยๆนะครับเพราะว่าล้างมือนะครับนักเรียนอาจจะเอามือนี่ไปสัมผัสตาสัมผัสอะไรนะครับก็เชื้อโรคก็จะติดมือไปเข้าปากเข้าตาเรานะครับดังนั้นการล้างมือก็เป็นอีกวิธีในการป้องกันไวรัสโควิดนะครับฝากไว้นะครับนักเรียนป้องกันตัวนะครับแล้วรวมทั้งมาเรียนนะครับช่วงนี้ช่วงใหม่นะครับ ช่วงที่ผู้ปกครองมานะครับดังนั้นนักเรียนก็ ควรจะมีการนะครับเฝ้าระวังตัวเองนะครับไม่ นะครับสวมแมสตลอดเวลานะครับตอนนี้นะครับฝากไว้ให้นักเรียนนะครับดูแลตัวเองนะครับครับขอบคุณครับ
ครับนี่ก็ท่านผู้อำนวยการก็ได้ให้พรให้โอวาท